สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านเลยนะคะ นี้นะคะจะมาสอนวิธีเปิดบัญชีสมัคร Bitkub ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นปีล่าสุดก็คือปี 2022 นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนุชก็จะขอแปะลิงก์ Bitkub ไว้ใต้วิดีโอด้านล่างนี้สามารถคลิกเข้ามาได้เลยนะคะ เมื่อกดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้านี้ให้เรากรอกข้อมูลทั้ง 3 ช่องนี้นะคะ ช่องแรกก็จะเป็นอีเมลนะคะ ช่องที่ 2 เป็นรหัสผ่าน ช่องที่ 3 ก็จะเป็นการยืนยันรหัสผ่าน อันนี้ขออนุญาตกรอกข้อมูลเลยนะคะ ช่องแรกก็จะกรอกข้อมูลอีเมลนะคะ ช่องที่ 2 ก็จะเป็นรหัสผ่านนะคะ ช่องที่ 3 นะคะ ก็คือเป็นการยืนยันการตั้งรหัสผ่านครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการกดสมัครตรงนี้เลยนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าจอข้อตกลงและเงื่อนไขในการสมัครนะคะ อ่านเงื่อนไขข้อตกลงก่อนให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็เลือกยอมรับเงื่อนไขข้อตกลงได้เลยค่ะ จะมีหน้านี้ขึ้นมานะคะ ให้เรายืนยันอีเมลค่ะ แล้วก็กดใช้งานอีเมลนี้ Bitkub ก็จะบอกกรุณาเช็คอีเมลนะคะ ทาง Bitkub นะคะ ก็จะส่งจดหมายไปที่อีเมลที่เราทำการสมัครนะคะ ทาง Bitkub ก็จะส่งมาให้เรา confirm ที่อีเมลค่ะ โอเค แล้วก็กดยืนยันอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็กดยืนยันอีเมลอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นการจบขั้นตอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ สุดท้ายคลิปใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ รบกวนกดติดตามและกดปุ่มสั่นกระดิ่ง โอเคค่ะสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ